ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาวะอากาศของบ้านเราฝนฟ้าอย่างเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 21 ตุลาคม พศ 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับผม สีเหลืองนะครับ คือตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรครับผม ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ ตราด จังหวัดจันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม โดยดูจากแผนที่ก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครตลอดทั้งปริมณฑลนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 ตุลาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 21 ตุลาคม พบว่าเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ 21 ตุลาคม ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม ได้พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก ประกอบกับลม ตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึง ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร สำหรับส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับ ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผม และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และจังหวัดกำแพงเพชรครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับ คาดการณ์ว่า จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกันครับ ภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อน ลงทางใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับผมมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับผมฝั่งอันดามันวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันนะครับโดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผมโดยโมเดลฝนในช่วงเวลา 20 นาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาวนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับรวมไปถึงสปป.ลาวนะครับผม ในช่วงเวลา 20 นาฬิกา โดยเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ใน เป็นหย่อมอยู่นะครับผมอยู่ทางภาคตะวันออกในเวลา 20-21 นาฬิกาสำหรับประเทศไทย อยู่แถวจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วนครนายกฉะเชิงเทรา นะครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมแต่มีบางจุดอาจจะเป็นหย่อมในลักษณะปานกลางนะครับ ในเวลาดังกล่าวส่วนภาคกลางและกรุงเทพมหานครนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับในเวลา 20-21 นาฬิกา พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาพอเรามาดูโมเดลฝนวิเคราะห์โมเดลฝนในช่วงเวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะครับผม ของวันที่ 21 รอยต่อวันที่ 22 ก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับแต่ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางภาคกลางตอนบนครับผมแถวจังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงโดยโมเดลฝนเหล่านี้ที่เล็กน้อยเหล่านี้ก็จะต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงเวลาประมาณ6โมงเช้าครับผม6โมงเช้าของวันที่ 22 ก็ยังพบว่าประเทศไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับและก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแต่สำหรับประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมอยู่ทางภาค กลางตอนบนและก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับโดยกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมส่วนใหญ่จะอยู่ในอ่าวไทยครับผมในช่วงเวลา6โมงเช้าของวันที่ 22 นะครับพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วง8โมงเช้าประเทศไทยของเราก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่เหมือนเดิมครับผมแต่ก็จะมีเป็นพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา8นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมในช่วงเวลา8โมงเช้าของวันที่22นะครับแต่ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝน อยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับผมเกาะกลุ่มกันอยู่ครับค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนยังอยู่ในอ่าวไทยครับผมในช่วง8นาฬิกา8โมงเช้าของวันที่22ส่วนสปป.ลาวเช่นกันครับไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลา8โมงเช้าโดยกลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะเล็กน้อยทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวนั้นได้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเวลาเที่ยงวันของวันที่22นะครับผมเที่ยงวันของวันที่22ก็พบว่าประเทศไทยเรา ก็เริ่ม มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมนะครับค่อนข้างที่จะเล็กน้อยครับผมเข้าปกคลุมทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคใต้ตอนบนแถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรนะครับส่วนภาคใต้ส่วนล่างนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลา 12 นาฬิกาส่วนใหญ่ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาประเทศไทยเราน่าจะอยู่ในช่วงที่เป็นลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับโดยกลุ่มเมฆฝนได้เริ่มทยอยเข้ามาปกคลุมครับผมเช่นเดียวกับสปป.ลาว ก็น่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 ครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเริ่มสะสมหนาแน่นมากขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกาครับประมาณช่วง 3 ชั่วโมงนะครับ 14 15 16 นาฬิกาโดยประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับผมตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุมนะครับ แต่สำหรับทางภาคใต้นั้นภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงใต้สุดไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วง 14 15 16 นาฬิกา โดยภาคใต้ใน ส่วนที่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวจังหวัดนครศรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีนะครับค่อนข้างปานกลางครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกกระจายนะครับสำหรับ2จังหวัดนี้ส่วน ทางภาคกลางนั้นและกรุงเทพมหานครตลอดทั้งภาคตะวันออกส่วนใหญ่ รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมแต่อาจจะมีปานกลางเป็นกลุ่มเป็นหย่อมครับในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาโดยกลุ่มเป็นค่อนข้างปานกลางส่วนใหญ่สำหรับทางภาคกลางจะอยู่แถวทางทิศตะวันตกนะครับเช่นแถวจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับในช่วงนี้แล้วก็ทางภาคเหนือก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับในช่วงนี้ และก็ทางจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นเส้นเป็นแถบอยู่ครับผมที่ค่อนข้างจะดูเหมือนจะหนาแน่นพอสมควรนะครับไล่มาตั้งแต่เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วครับเป็นเส้นครับค่อนข้าง ที่จะอยู่ในลักษณะแน่นแต่ก็ยังไม่ถึงปานกลางนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ก็ยังไม่ถึงปานกลางแต่ปานกลางอาจจะอยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับสำหรับกลุ่มเมฆฝนในช่วง 14 15 16 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างจะหนาแน่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่แถวจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดขอนแก่นชัยภูมินะครับผมจะรวมไปถึงจังหวัดสกลนครครับในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาส่วนจังหวัดอื่นๆของมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับแล้วเราข้ามฝั่งไปทางสปป.ลาวก็พบว่าประเทศสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับผมในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกา พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นอยู่แถวบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับผม ส่วนภาคอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรไล่ลงไปจนถึงใต้สุดสุราษฎร์ธานีและระนอง ทางระนองจนถึงจังหวัดสตูลยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมในช่วงเวลา 17 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา 17-18 นาฬิกานั้นอยู่ในบริเวณของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี จังหวัดไล่ขึ้นมาทางจังหวัดนครนายก จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก สระบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสิงห์บุรี อาจจะอยู่ในบางส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ นะครับผม ค่อนข้างที่จะปานกลางครับสำหรับจังหวัดเหล่านี้ในช่วงเวลา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับผม ส่วนที่อื่นๆของประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกา พอเรามาดูโมเดลฝนกัน ในช่วงเวลา โดยกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา 17 นาฬิกานั้นได้ต่อเนื่องและอยู่ในที่เดิมลักษณะเดิมมาจนถึงช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับผม พอถึงช่วงเวลา 22 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับผม ส่วนภาคอื่นๆ เช่นภาคเหนือ ภาคใต้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ ในช่วงเวลา 22 นาฬิกา ส่วนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครในช่วงเวลา 22 นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็จะหนาแน่นอยู่แถวจังหวัดชลบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ อาจจะรวมไปถึงจังหวัดนครนายกครับผม ในเวลาดังกล่าวนะครับ 22 นาฬิกา กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่น สำหรับทางภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางภาคกลางนั้นอยู่แถวบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ลพบุรี สระบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะต่อเนื่องไปทางภาคอีสานแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นกลุ่มเป็นแถบอยู่ครับผม สำหรับกลุ่มนี้ ในช่วงเวลา 22 นาฬิกานะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกับสปป.ลาวนั้น ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม ส่วนสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ต่อเนื่องมาจากจังหวัดเลย และก็เข้าไปสู่แขวงไชยบุรีครับ เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ และอาจจะต่อเนื่องไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ได้ครับ สำหรับ ในช่วงเวลา 22 นาฬิกาพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 22 ก็พบว่าประเทศไทย ที่กลุ่มเมฆฝนเป็นแถบนั้นได้เลื่อนตัวมาทางภาคกลางและภาคเหนือแล้วนะครับผม โดยเลื่อนตัวมาจากทางภาคอีสานนะครับ โดยเป็นกลุ่มเมฆฝนเป็นร่องฝนเป็นแถบอยู่ครับผมโดยภาคใต้ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับ โดย ในเวลานี้เที่ยงคืนโดยรอยต่อเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 ก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนในบริเวณอ่าวไทยนะครับส่วนภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยส่วนภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่เป็นเส้นเป็นแถบเป็นร่องอยู่ครับผมโดยไล่มาตั้งแต่ทางภาคเหนือจนถึง จังหวัดสระแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีหนึ่งครับสำหรับทางภาคเหนือตอนบนนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 นะครับผมทางภาคอีสานก็เช่นกันครับแถวที่ติดกับส่วนใหญ่ที่ติดกับแนวชายแดนติดกับสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 ส่วนสปป.ลาวนั้นก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนเดิมครับผม ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีอาจจะเลยมาถึงจังหวัดขอนแก่นครับเป็นกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่ง ส่วนจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมานั้น มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 นะครับ ส่วนกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นเป็นเส้นเป็นแถบ เป็นร่องนั้นอยู่แถวทางภาคเหนือก็อยู่แถวทางจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิจิตรแล้วก็มาต่อเนื่องมาทางจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาท จังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วและอาจต่อเชื่อมไปถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมค่อนข้างหนักนะครับกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 รอยต่อวันที่ 23 นะครับ เรามาดูโมเดลฝนในช่วงพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาตี 2ของวันที่ 23 ก็พบว่าประเทศไทย ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผม ภาคตะวันออกก็เช่นกันมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากโดยกลุ่มเมฆฝนจะอยู่ในทะเลในอ่าวไทยจะเป็นส่วนใหญ่ครับในช่วงเวลาตี 2ของวันที่ 23 และภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ครับในลักษณะเล็กน้อยส่วนจังหวัดอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนและก็ขอข้ามไปทางสปป.ลาว ในช่วงตี 2ของวันที่ 23 ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ กลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยเป็นร่องเป็นแถบ เป็นสายอยู่แถวทาง ตั้งแต่ทางภาคกลางขึ้นไปจนถึงจังหวัดเชียงรายนะครับกินบริเวณไม่กว้างครับผม โดยทางภาคกลางอาจจะไล่ไปตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีบางส่วนจังหวัด สุพรรณบุรี จังหวัด สิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชรจังหวัดตากบางส่วนครับพอมาถึงกำแพงเพชรก็อาจจะเข้าไปถึงจังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่จังหวัด ลำพูนลำปางเชียงใหม่แล้วก็ไปถึงจังหวัด เชียงรายครับในเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 23 นะครับผมเรามาดูโมเดลฝนในช่วงโดยกลุ่มเมฆฝนลักษณะที่เป็นเส้นเป็นแถบเป็นร่องนั้นได้มาจนถึงในช่วงเวลา 5 นาฬิกาก็กระจายตัวออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับผม 5 โมงเช้า ตี 5 ของวันที่ 23 ได้กระจายตัวออกไปจากประเทศไทยแล้วโดยส่วนใหญ่ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ โดยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งอยู่แถวทางภาคกลางตอนบนแถวจังหวัดกาญจนบุรี แถวจังหวัดอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองครับผมอยู่ในบริเวณนี้ส่วนทางภาคเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างที่จะปานกลางอยู่แถวจังหวัด เชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่เป็นหย่อมหนึ่งครับส่วนที่อื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยในเวลา 5 โมงเช้าของวันที่ 23 และก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันครับผมในช่วงเวลาตี 5ของวันที่ 23 นะครับพอเรามาดูโมเดลฝนก็จะขอกล่าวถึงในช่วง 8 โมงเช้าของวันที่ 23 นะครับก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมมีแต่เป็นหย่อมอยู่แถวจุดเดิมอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีนั่นแหละครับหย่อมหนึ่ง สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอุทัยธานีครับเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังอยู่แถวทางภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ครับ ในช่วงเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 23 ส่วนภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมรวมไปถึงสปป.ลาวในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบสรุปสำหรับวันที่ตุลาคมวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ นะครับโดยอาศัยข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ทางภาคเหนือพบว่ามีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ส่วนทางภาคกลาง คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งครับแถวจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐม สมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ ส่วนทางภาคกลางและส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับผมมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเราเลื่อนมาทางภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนองพังงาและจังหวัดสตูลนะครับผมโดยภาพรวมสภาวะอากาศของประเทศไทยในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้น โดยภาพรวมแล้วในช่วงเวลาในช่วงวันที่ 22 นั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมประเทศไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณทางภาคกลางนะครับภาคกลางภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ 12 นาฬิกาเริ่มสะสมไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับโดยภาพรวมก็หมายถึงว่าฝนในประเทศไทย จะมี หรือตกอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจร ไปมานะครับในช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะมีฝนฟ้าคะนองครับเนื่องจากสภาพอากาศ ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโดยเฉพาะมีอากาศเย็นเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม